เพื่อนพี่น้องประชาชนที่มีหัวใจรักอาชีพอิสระทุกท่านนะผมช่างใหญ่กำเนิด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีวันนี้ผมได้รับเกียรติจากป้าเล็กนะครับสะพานใหม่ จะไป
พูดเลย พูดเหรอ
ทักทายเลยป้าเพื่อนๆเลย
อ่าสวัสดีจ้า
ป้ามาตัดผมจะไปไหนจะไปไหนจะไปเที่ยวไหน
ป้าเล็กจ้า อ๋อจะมาเสริมสวยให้เขาทำให้สวยๆ
จะไปทำบุญที่
จะ ไปทำบุญที่อินเดียค่ะ
ไปวันที่เท่าไหร่
วันที่หกค่ะ
อ๋อวันที่หกเดือนหน้าใช่ไหมหกหกธันวาหกหนึ่งนะ
ค่ะ
จะไปทำบุญถ้าอยากจะเจอป้าเล็กก็ไปเจอที่อินเดียนะ ก่อนตัดทุกครั้งนะครับก็ใส่น้ำมันนะครับหยอดหยอดไปที่ มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาหยดหนึ่งตรงกลางหยดหนึ่ง แล้วก็ด้านซ้ายหยดหนึ่งนะครับ ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่า ฟันบนปัตเตอร์เลียนฟันบนฟันล่างเนี่ยมันจะเป็นเหล็กนะครับมันสีกันถ้าเราไปหล่อลื่นด้วยน้ำมันน้ำมัน ตักน้ำมัน หยอดให้มันหล่อลื่นก็ดีนะจะช่วยให้ มันง่ายต่อการทำงานนะนะครับป้าเล็กนะครับวันนี้นะซูมมาใกล้ๆเลย นะครับป้าเล็กบอกว่าด้านข้างเนี่ย มันจะยาวมันจะชี้ออกมานะนะครับเพราะฉะนั้นนับจากวันนี้นะครับคือวันที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้า สามสิบก็เจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตัดเป็นรองทรงสูงนะครับ สูงถึงไหนครับก็นะครับจุดขมับนะครับลูกค้าอยู่นี้นะ นะครับจุดขมับหรือว่าวางนิ้วเลยนะครับพี่น้องนะออกแบบก่อนนะครับว่าชื่อรูปทรงอะไรนะครับ วางนิ้วไปอะไรประมาณสักสองนิ้วนะครับสองนิ้วเรานะ นะครับขอบนี่ขอบทรงอยู่นี้นะครับ นะครับ หรือเอาหวีครับหวีวางเลยนะครับขอบทรงอยู่นี้นะครับอยู่ซ้ายขวานะ นะครับเหมือนเหมือนผมผู้ชายเลยนะครับแต่ว่า ตัดผมผู้หญิงนะครับเป็นผมผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องไปไถขาวนะครับไถแบบนวลกลืนแล้วก็ซอยสั้นเป็นธรรมชาตินะครับขอบทรงนะครับนี่นี่นะครับ ป้าบป้าบนะครับป้าบ ข้างหลังก็ขึ้นมาสักสองหวีนะครับให้อยู่เป็นประมาณนี้นะครับทุยสูงๆนะครับเนี่ยนะจะได้สวยๆนะครับแล้วก็ นี่นะครับโค้งมานี่นะ นะครับ ข้างบนก็ซอยออกสัก สักเซนหนึ่งนะครับเซนสองเซนก็ได้นะครับ เอามาลุยนะครับ วันนี้ช่างใหญ่จะตัดแบบใช้หวีตัดนะใช้หวีลองตัดนะครับ แบบสมมติว่า ไม่มีเราฟันรองนะหรือว่า เราใช้ฟันรองจนเบื่อแล้วนะครับอยากจะ อยากจะเป็นไออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นใช้หวีนะ มองเห็นไหมซูมมาใกล้ๆนะครับ นะนะครับ ตั้งหวีขึ้นนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแนบดึงหวีมานิดนึงแล้วก็ไถขึ้นมาเลยนะครับหนึ่ง สองครับ สามนะครับนี่เลย หรือช้อนผมขึ้นมาแล้วเอียงหวีมานิดนึงแล้วก็ไถออกไป นะครับอย่าไปไถแนบมากนะครับเพราะว่า คุณป้านะครับ คุณป้าเล็กเนี่ยชอบไถแบบ ธรรมชาตินะครับต้องการจะลบขอบด้านข้างออกไปเฉยๆนะ นะครับ เราต้องรู้ชื่อทรงหนึ่งหรือชื่อทรงสอง รู้ว่าขอบทรงอยู่ไหนนะครับสามเฮ้ยขออภัยครับสาม หนึ่งชื่อทรงนะครับสองกรอบทรงอยู่ไหนนะครับความสูงความยาวสามจุดทุยอยู่ไหนนะครับสี่แล้วก็ จะเซตทรงนะครับส่งลูกค้ายังไงแค่นั้นเองนะครับ องศาในการวางนี่อยู่ไหน แค่นั้นเองนะครับนะ บริเวณนี้ก็ใช้หวีนะครับหวีด้านด้านด้านห่างนะครับหวีไถหวีซ้อนไถนะครับ แค่นี้เองนะครับ บริเวณใบหูกดลงครับ กดลงแล้วก็ ไถ ครับกดหูลงแล้วก็ใช้มุมด้านซ้ายนะครับเก็บเก็บออกนะครับ เราจะใช้กรรไกรตัดก็ได้แต่ว่ามันจะช้านะ ครับใช้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยไวกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะ เก็บงานได้ละเอียดกว่านะครับเพราะว่าขน ขนตรงท้ายทอยของของลูกค้านะครับจะมีผมย้อนนะครับ ย้อนขึ้นย้อนลงมามั่วซั่วหมดเลยนะ เพื่อนๆก็ดูให้ออกนะครับเราก็ใช้หวี นะครับตั้งขึ้นแล้วก็ไถนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมย้อนผมอะไรนะครับเราไถตาม step ที่เราเข้าใจนะครับ เพื่อนๆก็อยู่ที่ เชียงใหม่แม่ริมนะโทรศัพท์มาบอกช่างใหญ่ว่า ไอ้ข้างล่างตัดได้อยู่แต่ข้างบนไม่รู้ตัดยังไง ก็คุณไม่เรียนครับถ้าคุณเรียนแล้วคุณจะรู้นะครับว่าข้างบนจะเริ่มตัดยังไงนะครับจะเชื่อมยังไง นะครับ นี่ครับ หวีลงนะครับใช้มุมเยอะด้านซ้ายเนี่ย นะครับ ช้อน ไถ กดกดลงนะครับ แล้วก็ใช้เลื่อนเก็บเก็บเก็บ แค่นี้เองนะครับ หวีลงมา ลักษณะแบบทรงของ คุณป้าเล็กเนี่ยตัดเหมือนไม่ตัดนะครับเพราะว่า ผู้ใหญ่เขาต้องการจะ ให้มันมีความสั้นไปอีกนิดหน่อยนะครับประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งเซนครับ ความสั้นนะครับที่บีบบีบทรงขึ้นไปนะนะครับ ถามว่าตัดยากไหมถ้าเป็นมือใหม่ถือว่ายากนะ แต่ถ้าเป็นมือเก่ามือเก่านะครับเราเข้าใจทรงแล้วเนี่ย หมูครับงานง่ายๆนะครับ ตัดให้เป็นธรรมชาตินะไม่ไถเกรียนไม่ไถขาวนะครับ เราจะไปไถเหมือนผู้ชายนะครับไล่เสียดไม่ได้นะ เพราะผู้ใหญ่เขาต้องการ ให้ทรงมันสวยงามนะครับ ตั้งหวีขึ้นนะครับ ขอบทรงอยู่ไหนนี่ขอบทรงอยู่นี่เลยนะครับ ค่อยๆไล่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับขอบทรงอยู่นี่นะครับบริเวณนี้ก็ นี่ครับซ้อนออกเลยนะครับ ซ้อนไถครับซ้อนไถ สังเกตว่าช่างใหญ่จะ ใช้หวีด้าน มุมด้านขวานะครับ หวีลงนะครับใช้มุมด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้าย นะครับตอนที่ ช่างใหญ่นะครับไอ้ รีวิว หรือว่าถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆนะครับเรื่อง การตรวจสอบความคมของปัตเตอร์เลียนนะครับเพื่อเอามาใช้งานตอนเนี้ย ว่าความคมด้านซ้ายโอเคไหมด้านขวาโอเคไหม บริเวณตรงกลางโอเคไหมไถ เต็มหน้าฟันเนี่ยโอเคไหมนะครับ เลย
กำลังยิ่งปวดหัวอยู่
นะครับ บริเวณนี้นะครับ ป้าปวดหัวเหรอ
นู่นไอ้อ้วนนั่นแหละ
อ๋อ ผมก็ปวดเหมือนกัน นะครับบริเวณนี้นะครับ นะครับ ช้อนไถ ช้อนไถนะครับช้อนไถ ช้อนไถหวีลง ใช้มุมตัวเลื่อนด้านขวาครับ ชื่อทรงนะครับรองทรงสูงทุยสูง รองหวีนะครับรองหวีด้าน ด้านด้านห่างนะครับ ตอนเราใช้เราจะใช้ทั้งทั้งด้านห่างด้านถี่นะครับ ทาไปนะครับ นะ ผู้ใหญ่นะครับไม่เหมาะที่จะตีกรอบเป็นตัวยูนะไม่เหมาะนะครับ ไถเป็นธรรมชาติดีกว่านะ ลูกค้าประจำของช่างใหญ่นะครับถ้าเคยถ่ายวิดีโอ ให้อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอแล้วก็ช่างใหญ่ก็จะขอถ่ายเรื่อยๆนะเพราะรายละเอียดมันเยอะครับเล็กๆน้อยๆจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆดูหลายเวอร์ชันนะ เราจะใช้ฟันรองนะครับเบอร์สองเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ นะครับ แต่อันนั้นมันหมูครับมันง่ายไปนะครับช่างใหญ่จะสอนให้เก็บด้วยหวีครับ เก็บด้วยหวีทีเดียวนะครับ จบเลยเพราะว่าใช้ฟันรองก็ต้องไปใช้หวีเก็บอีกนะครับ บริเวณผมส่วนนี้ครับตัวเชื่อมเนี่ยเราต้องใช้หวีนะครับเป็นตัวเชื่อมนะนะครับ เราจะใช้ฟันรองไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเก็บรายละเอียดไม่ค่อยได้นะ ประมาณนี้นะ ใช้มุมนะครับปัตเตอร์เลียนด้านขวานะครับ ช้อนไถช้อนไถนะครับช้อนไถ ไถปื๊ดนี่ครับ ไถจาก บริเวณผมด้านล่างนะครับไปหากรอบทรงนะครับ กรอบทรงในช่องนี้อยู่นี่นะนะครับ บริเวณนี้นะครับไถ ไถไล่ๆขึ้นไปนะนะครับ บริเวณนี้นะครับเราใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะ เก็บออกให้ดูเป็นธรรมชาตินะ อ้าวดูนะ วางหวีนะครับไถจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับเอียงหวีมานิดนึง แล้วกดหูลงซ้อนเอียงหวีนิดนึงแล้วก็ไถ เอาเอือดนะครับ ไถเออนะครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้ใช้หวีนะกดหูลงใช้หวีวางแล้วก็ไถ ใช้มุมไปด้านขวาไถนะ ก็จะใช้อยู่แค่นี้มุมไปด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับกดหูลงครับแล้วก็ไถนะครับเก็บโค้งๆนะ ครับ หวีลงมาครับ หวีลงมาแล้วก็ไถ ตั้งหวีครับตั้งหวีขึ้นครับ ความยาวนะครับฝั่งนี้นะครับสองนิ้วนะ นะครับถ้านับจากเอานิ้วมือทาบเลยนะครับกรอบทรงเราอยู่นี่นะครับ นะครับซูมๆให้เพื่อนๆเห็นนะนะครับ ครับนี่นะ ง่ายๆ เราจะใช้อะไรทาบก็ได้เอาหวีวัดก็ได้เอานิ้วทาบก็ได้ นะครับ บริเวณนี้ครับหวีลงมาแล้วก็ ใช้มุมเลื่อนด้านขวาเนี่ยไถออกนิดๆหน่อยๆ นะครับ แล้วไปเป็นหมู่คณะใช่ไหมป้าที่อินเดีย
อืม
ไปไปวัดอะไรครับวัดวัดไทยใช่ไหม
วัดไทยทั้งนั้น
โพคยาป่ะ
อืมไปไป
ไปที่ที่เป็นพระพุทธเจ้าน้อยอยู่ใช่ไหม
ไป
อ๋อไปหมดเลย
จ้ะแล้วไอ้สี่ภาคที่
โอ้คือเดินตลอดเลยเดินทางตลอด
สี่สี่ สี่ภาคที่เกิดแก่เจ็บตายของพระพุทธเจ้าก็ไป
อ๋อ โอเคนะครับหลังจากนะครับกรอบทรงนะครับมีกรอบทรง ที่ชัดเจนนะครับก็ เก็บเก็บขอบตรงนั้นนะครับ นะกรอบทรงนะครับซ้ายขวานะครับดู ครับใช้เหลือบใช้สายตามองดูนะครับเล็งดูนะครับมันเหลือก็ซ้อนผมขึ้นมาไถหวีลงซ้อนไถหวีลงครับไถขยับขยับสั้นเข้าไปทีละมิลสองมิลนะครับ ขยับด้วยดูกระจกด้วยนะครับ สำคัญมากครับกรอบทรงด้านข้างนะครับโดยเฉพาะ ปีกนะครับบริเวณบริเวณกรอบทรงบริเวณนี้นะนะครับ ต้องมีความชัดเจนนะครับสูงสูงความสูงต้องเท่ากับด้านซ้ายด้านขวานะ ไถด้านขวายังไงด้านซ้ายก็อย่างนั้นนะครับ ครับประมาณนี้นะ นะครับ บริเวณนี้นะครับก็ซ้อนผมขึ้นแล้วก็เอามุมไปเลื่อนด้านขวาเก็บเก็บออกนิดเดียวนะครับนิดเดียว นิดเดียวนะครับ แล้วก็เล็งดูครับซ้ายขวา ดูนะครับซ้ายขวาเท่ากันไหมสูงเท่ากันไหมสวยหรือยัง บริเวณนี้ก็ปัตเตอร์เลียนเก็บออก นะครับ หมุนดูครับ บริเวณนี้เก็บออก เนี่ยด้านล่างเราก็ขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วครับ นะครับบริเวณไหนมันไม่สวยก็นะครับเก็บๆนะครับแต่งๆเกาๆนิดหน่อยๆนะครับทรงนะ ครับคุณป้าเล็กนะครับแต่หัวแบนนะเราก็ ใช้วิธีนะครับซอยช่วยนะตัดช่วยนะครับ ซ้าย
หัวแบนก็ต้องซอยให้หัว
ครับหัวช่างใหญ่ก็ช่างใหญ่ก็หัวแบนเหมือนกัน
ทุย หัวแบนก็ต้องซอยให้หัวทุย
ช่างใหญ่ก็พยายาม ซอยต้องซอยต้องไถให้หัวทุยเหมือนกันนะครับ ดูมุม ครับมุมครับซ้อนขึ้นนะครับเก็บนิดนึง เก็บออกมาต้องมิลนะครับ นะครับ เพื่อนๆบางท่านก็นะครับไลน์มาบอกว่า ดีใจมากเลยช่างใหญ่สอนตัดผมทรง โมฮอค อยากภูเก็ตเมื่อวานไลน์มาบอกว่า ตัดผมเป็นเพราะช่างใหญ่ก็ช่างใหญ่ก็ดีใจนะขอให้เพื่อนๆเก่งๆทุกคน นะครับ ป้าเล็กเป็นนางแบบให้ช่างใหญ่ก็ขอให้ ป้าเล็กสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปอีกสัก ตอนนี้เท่าไหร่แปดสิบ ถึงไหม อยู่ไปจะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่จนกว่าจะเดินไม่ไหวอยู่จนกว่าจะ หมดลมหายใจก็ค่อยว่ากันนะ นะครับบริเวณนี้ก็ปัดจุกผมออกนะ เสร็จแล้วนะก็ ช่างใหญ่จะชอบนะครับเรา ปัดเสร็จผมออกก่อนให้แห้งก่อนนะก่อนที่จะฉีดน้ำนะครับเทคนิคของช่างใหญ่นะ มันจะได้ ปัดออกให้ง่ายนะครับ บริเวณนี้ นะครับนี่นะ กดนะครับกดกดลงมานะครับ ไถออก ไถออกให้เกลี้ยงนะ ผมผู้ใหญ่ไม่ต้องใช้ใบมีดโกนนะ เพื่อนก็ นี่นะครับ ไม่ต้องใช้ใบมีดโกนมาโกนนะ ยกเว้นลูกค้าขอร้องนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะ ซอยให้ดูครับผมหญิงผมชายเหมือนกันครับ นะ ผมหญิงผมชายซอยหลักเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่า เราจะ ตัดยังไงให้มันได้ไวที่สุด นะครับ บริเวณนี้หวีลงมาเลยครับ หวีลงมาหากรอบทรงนะครับ หากรอบทรงครับแล้วก็ตัดออกนะ หากรอบทรงแล้วตัดออก ดึงนะครับดึงตัดสี่สิบห้าองศานะเพื่อนนะ ตัดลักษณะเป็นรูปตัวยูนะครับ ตามกรอบทรงที่เรากำหนดไว้นะครับ เรากำหนดเป็นกรอบทรงตัวทุยสูงเราก็กำหนดหวีมาหาทุยสูง นะครับตัดโยกซ้ายโยกขวา นะครับ ข้างๆนะครับหวีลงมาเลยนะครับ หวีลงมานะครับ ตัด มีไม่มีก็หวีลงมาครับหวีโน้มมาดูนะครับ หวีลงมาเก็บรายละเอียดนะครับเพื่อ ให้กรอบทรงนะครับมีความ นุ่มมีความซอฟต์นะครับไล่ระดับ layer กันนะนะครับ แล้วก็ หมุนมาด้านด้านด้าน ซ้ายนะโอเคไหม ดูครับ มิลสองมิลก็ต้องตัดออกนะครับเพราะว่า เราต้องการจะให้กรอบทรง บางผิวนะครับไม่ก็ไม่หนาเกินไปนะ เราก็เรียกเอาความยาวขึ้นมาสักทีนึงนะ เซนหนึ่งพอไหมสักเซนหนึ่ง ตัดเปลือกครับตัดตัดรอไว้อีกเจ็ดวันนะ ด้านหน้าครับหวีลงมาเลยนะครับ ตัดออกสักเซนหนึ่งครับประมาณนี้ หวีลงมานะครับตัดลักษณะแบบ point cutting นะ ครับ นี่คือศูนย์องศานะครับตัดไปเลย อีกเจ็ดวันก็ทรงนี้ก็จะสวย สวยพร้อมที่จะบิน บินไปพุทธคยาใช่ไหม ครับแล้วก็เอาความยาวด้านหน้านะครับผมจะแบ่งผมให้น้อยที่สุดเลยนะ เอาผมบริเวณจุด center ขึ้นมาแล้วก็ตัดนะครับออกไปเซนหนึ่งนะนะครับ ตัดโค้งตามรูปศีรษะเลยนะครับ นะ ทรงนี้นะครับจะ ป้าเล็กจะไม่สระผมนะนะครับ ไม่สระผมเนี่ยช่างใหญ่ก็จะ ลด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 ค่าตัดให้ลูกค้านะครับร้อยหนึ่งเลยนะครับแล้วเพราะว่าป้าเล็กเป็นลูกค้าประจำนะครับแล้วก็ ช่างใหญ่ก็จะไม่คิดแพงนะจะคิดแบบราคาแบบเป็นมิตรภาพเป็นลูกค้าประจำนะเพื่อนๆก็ไปกำหนดราคานะครับเพื่ออยู่ ต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่ร้านที่ในกรุงเทพแล้วก็ไปกำหนดราคาเอานะนะครับ แล้วก็โน้มผมขึ้นมาหาช่อ center นะครับแล้วก็ ตัดลักษณะเสยนะครับ โค้งนะครับ ผมตามรูปศีรษะเลยครับ เราต้องรักษาความทุยครับโค้งนิ้วมือเพื่อรักษาความทุยนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราไปตัดนะครับตรงๆอย่างเงี้ยหายหมด ทุยไม่เหลือนะครับ แล้วลูกค้าก็จะไม่พอใจที่เรา มันตัดผมยังไงของมัน ความทุยฉันหายหมดเลยอย่างเงี้ยโวยวาย ซวยเลย เราเรียนนะครับไปเรียนที่สถาบันนะครับ ใกล้ที่ไหนเรียนที่นั่นนะ ไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับช่างใหญ่นะ คนที่จะมาเรียนกับช่างใหญ่ได้ต้องมีความกระเทือนกระหือรือ มีความตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษนะครับ เพราะช่างใหญ่อยู่กรุงเทพนะ ได้แต่นะครับสอนออนไลน์ สอนแบบสอนตัดผมแบบออนไลน์นะสอนสอนเทคนิคนะครับสอนการขึ้นทรงการกำหนดทรงผมนะครับ นี่ครับโน้มมาเลยนะครับ ยืนนะครับช่างใหญ่จะยืนสองฝั่งนะครับ ยืนนะครับฝั่งนี้นะครับ ตัดนะครับตัดนะครับ ตัดตรงนี้ แล้วก็ไล่มาครับ แห้งฉีดน้ำหน่อย นะครับ ส่วนมากถ้าลูกค้าเขาสระมาแล้วก็สะดวกเรานะแต่ยังไงก็ต้องฉีดน้ำนะครับถ้าถ้าสระมาหลายวันแล้วก็ช่วยให้ บอกให้ลูกค้าไปแชมพูสักรอบนึงแล้ว ล้างแชมพูหน่อย แค่นั้นเอง บริเวณนี้ นะครับ
นี่เพิ่งอาบน้ำสระมานะ
ใช่ใช่หอมหอมครับป้าหอม สอนสอนสอนลูกศิษย์สอนเพื่อนๆหน่อย ที่เขาไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงปัญหาเจอปัญหา นะครับตัดแนวตัดตัดแนวนอนตามรูปศีรษะก็มันตัดแนวขวางนะครับ ยกขึ้นมานะครับ สับดูให้ทันนะครับเพราะว่าตากล้องมีธุระเราจะรีบแล้ว นะครับช่างใหญ่ก็จะรีบซอยให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะเอาไป ต่อยอดพัฒนาฝีมือให้เต็มที่นะครับเอาไป สร้างงานสร้างอาชีพนะนโยบายของช่างใหญ่คือ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับก้าวข้ามความยากจน นะครับ มาดูนะครับด้านหลัง โอเคไม่ต้องสับบางนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะนี่ก็ไดเลยนะครับพี่น้องนะ ได้เลย ครับครับเสยไหนเสยเสยใช่ไหม
ไม่เคย
สองเสยด้วยกันนะ นะครับ ได้ลักษณะแบบย้ำโคนนะครับ ได้ย้ำย้ำโคนทรงเสยนะ รองทรงสูงซอยสั้นเสยนะครับ ได้ได้เป่าๆก็ฟองฟูขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง ครับ นะครับขึ้นมา นะครับหลังจากไดร์เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะลูกค้าคุณป้าเล็กนะครับต้องการเสยนะครับเราก็ใช้หวีนะวิธีการหวีนะครับหวีผมก็คือใช้ บริเวณนะครับตรง ปลายหวีนะครับซี่หวีเนี่ยให้ วางให้ถึงศีรษะนะครับ วางนะครับแล้วแล้วกดลงแล้วก็หวีเสยขึ้นมานะใช้นิ้วใช้ใช้มือซ้ายประคองนะครับหวีเสยขึ้นมานะครับ ประคองหวีครั้งที่หนึ่ง นะครับบริเวณตรงกลางนะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านขวานะครับ ถ้าเราหวีผมไม่สะใจนะครับหวีไม่ถึงใจแล้วลูกค้าขอหวีเองนะ เพื่อนๆนะครับต้อง นะครับระมัดระวังนะครับทำไม่ถูกใจลูกค้าก็ ขอทำเองดีกว่า ฉันขอทำเองดีกว่าฉันขอหวีเองดีกว่ามันไม่สะใจไม่สวย เราพยายามหวีนะครับหวีให้ ให้นะครับหวีให้ผมมันไล่ระดับ layer นะ เพื่อนนะเพื่อนๆชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อส่งต่อความรู้นี้ไปถึงเพื่อนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ มีหัวใจรักอาชีพอิสระนะนะครับ แล้วก็ ส่งต่อความรู้นะครับไปให้รุ่นน้องนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับได้พัฒนาฝีมือนะนะครับ หวีตั้งไป นะครับดูดูเหลี่ยมนะ ครับเหลี่ยมมีเหลี่ยมก็นะครับยกนะครับ หน่อย นะครับ นะครับดูดูวีนะ นะครับ นะ ป้าใส่แว็กหน่อยไหม
อืม
ใส่แว็กนิดนึงไหมหรือสเปรย์
อืมไม่ใส่นะ
ไม่ใส่เอาแง่งนี้ใช่ไหม
อืม
ตามใจ ก็ต้องถามลูกค้านะครับว่าจะใส่สเปรย์ใส่มูสใส่แว็กไหม ถ้าลูกค้าบอกว่าใส่แว็กอย่างเดียวก็ได้แล้วก็ใส่แว็กนะ ใส่มูสอย่างเดียวก็ใส่ไป ใส่สเปรย์ก็ใส่ไปนะครับ ป้าเล็กไม่เอาอะไร
ใส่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 มูดก็ได้เฉยๆไป
เอาใส่มูสสวยๆนะ
<laughs> เฉย
ครับหวีนะครับหวีดูนะครับ ใส่ออกนะนะครับ เก็บนะครับเก็บข้างๆนะนะครับ มาดูนะครับซ้ายขวาสูงเท่ากันไหม ระหว่างที่ไถด้วยนะครับระหว่างดูกระจกไปด้วยก็ถามลูกค้า คุณป้าครับคุณป้าขาเป็นไงคะโอเคไหมความยาวความสูงความทุยนะ นะครับก็เอากระจกมาส่องให้ลูกค้าดูนะ นะครับดูว่าพอใจไหมประมาณนี้ โอเคไหมป้า โอเคนะ ก็ใส่มูสนิดนึงใช่ไหมครับ
แต่นี้จะสวย
ใส่มูสเสริมเลยนะ เติมมูสก่อนกดไปแล้ว นะครับบริเวณมูสกดลงมาสักหนึ่งลูกกอล์ฟนะนะครับ หนึ่งลูกกอล์ฟนะแล้วก็ ขย้ำขย้ำนะครับ ขย้ำบริเวณข้างหลัง ขย้ำให้ยุ่งๆไว้นะครับนะครับ บริเวณนี้ก็นะครับเสยๆขึ้นมาเลย นะครับเสยๆมาเลยนะครับมือติดมูสของเรา นะครับนะ มูสนะครับใส่ได้ทั้งตอนเปียกตอนแห้งนะครับส่วนแว็กใส่แห้งอย่างเดียวนะใส่ตอนที่ผมแห้งอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าเล็กนะครับที่
อืม
เป็นนางแบบให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้ชมกันนะนะครับ ก็ขอให้ป้าเล็กสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้ะ
นะครับเดินทางก็ปลอดภัยเอาบุญมาฝาก
จ้ะ
เอาบุญมาฝากช่างใหญ่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะเพื่อนๆชมแล้วก็ขอให้เก่งๆนะนะครับติดขัดปัญหาประการใดก็ โทรมาสอบถามช่างใหญ่
วันนั้นที่ตัดไปเที่ยวที่แล้วเดินไปบิ๊กซีไปจะขึ้นกระไดบิ๊กซีนะ
นะ
มีป้าอยู่คนนึงก็
ก็ถามว่า
เออ
ไปตัดผมที่ไหนมา
เขาบอกโอ้เนี่ยฉันอยากตัดสั้นๆอย่างนี้จังไปตัดที่ไหนมาเนี่ย
หาช่างหาช่างตัดยากมากเลยใช่ไหม
แล้วก็บอกอ๋อ ที่เนี่ยที่ซอย
ปากซอยห้าสอง
ห้าสิบสอง
ใช่พหลโยธินห้าสองตลาดตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะเขตสายไหมกทม
เออ เออบอกครับบอกเขาบอกข้างๆบิ๊กซีนั่นแหละ
เออ เนี่ย ช่างใหญ่ก็ได้ลูกค้าจากจากทั้ง YouTube ทั้งลูกค้าปากบอกต่อๆกันนะครับ ก็ แผนการตลาดของช่างใหญ่ก็เหมือนกับธุรกิจ เอ็ม เอ็ม นะนะครับเหมือนกับ แอมเวย์ เลยใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับตาถูกใจนะครับบอกต่อนะ
อืม ลงเลย
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆน้องๆหน่อยหลานๆหน่อย
บ๊ายบาย <laughs>